ขณะนี้เรากำลังเข้า ภายในวัดมังกรนะครับ
นี่งูเรา
ชวดฉลูขานเถาะ ลืมมาไม้เซลฟี่มาว่ะฮัท
ทำไมไม่เอามายังงงเลยเนี่ย
ลืม
ไม้เซลฟี่นะตอนนี้ไปเที่ยว เป็นผู้นำมาก เหมือนต่างชาติเลยอ่ะ เหมือนต่างชาติเลยอ่ะ
ฮะ
ป้าก็บอกว่าแกหน้าใหญ่ก็บอกไอ้ข้าวมากเว้ย
ครั้งแรกในชีวิตครับที่มาวัดมังกร ไม่เคยมาเลยเกิดมา
พี่มาแล้วพี่ก็หลงแล้วพี่ไม่เข้าหมดเลย
น่าจะหลงหรอกเพราะว่าทางเข้าแคบนิดเดียวอ่ะ
ไม่อันนั้นไวเกิน
เขาซ่อมแซมอะไรปะ
ปรับปรุงใหม่มั้ง
อ๋อเขาทุบโป้ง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 อยู่เลย ทางเข้า ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย โอ้โห สองฝั่งทาง ด้านซ้ายน่าจะ ปรับปรุงอยู่เนาะ ได้ยินเสียงแล้วทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
ทำบุญไหว้พระขอพรเลี้ยวขวาประตูด้านนี้
เลี้ยวขวามือเลยใช่ไหม
ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตรงไปตามลูกศรสีเหลืองทำบุญไหว้พระขอพร
เริ่มเข้าภายในวัดแล้วครับ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดมังกร อุ้ย โอ้ เทพเจ้าไถ่ซ่วยเอี้ย ก็ไปดิไป
ก็เราไม่ได้ติดโป่งอยู่ใช่ไหม คือข้าวสารอาหาร
ทำบุญไหว้พระ มีข้าวด้วยนะ ข้าวสาร100 บาท
แม่ทำไหม
ไป
ไหนอะนู่นอะเขาไปกันนู่น
นะครับใครอยากร่วมบุญนะครับนะใครมาไหว้พระขอพรนะครับนะ ก็ตอนนี้ด้านในเราไม่มีจุดธูปนะครับ เราจะให้พนมมือไหว้พระขอพรก็ดี นะ ใครอยากจุดเทียนถวายขอพรถวายเป็นส่วนรวมหน้าองค์พระประธานท่านก็ได้
ท้าวเวสสุวรรณ
ไม่ใช่
นี่ไงท้าวเวสสุวรรณ
ที่วัดมังกรสุรวัฒน์เนี่ยเราจะมีหนึ่งโบสถ์พระประธานจุดแรกที่ทุกคนได้ไหว้ขอพรเป็นสิริมงคล
ท้าวเวสสุวรรณทิศเหนือ
ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระสามพร
ตรงนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
นอกนั้นก็จะเป็นวิหารองค์เทพ7วิหาร เราก็ไหว้ครบทั้งหมด8 วิหารก็จะเป็นสิริมงคลนะครับ
ส่วนองค์ต่อไปท้าว ทตรัต
ใครตั้งใจมาทำบุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
สาธุ
ปีชวดปีเถาะปีมะเมียปีละกานะครับ ให้เดินไปห้องขวามือสุดท้ายฝั่งนู้นก่อนนะครับ
อ้าวมีปีชวดด้วยเหรอ
ไปห้องน้ำแก้ปีชง100 บาท
ห้องขวามืออ่ะเขาบอก
เขียนชื่อนามสกุลนะครับเดินมาไหว้ ฝากดวงกับเทพเจ้า
มีเลขฟอหลัก
ให้สื่อเยอะก็จะเสร็จพิธีนะ
ทำข้าวสารเหรอ
องค์นี้เป็นท้าววิรุณหก
องค์พระประธานใหญ่ก็คือพระพุทธเจ้าพระสามองค์
ทิศใต้
นะครับเราเรียกว่าพระประธานสาม
กับท้าววิรุณปักทิศตะวันตก
โชคนะ ที่ทุกคนมาขอพรเรื่องความสำเร็จ
ต่อไปเราจะไปแก้ปีชงกันครับ
นะ
ปีชงสำหรับคนปีชวด
พี่ออส มาพี่มวลมาให้พี่เลี้ยงได้พี่เป็นทหาร พี่เลี้ยงได้พี่มวลเร็ว
สถานที่ทำบุญ <coughs> ปีชงนั่งข้างแก้วเหล้าไม่ได้แล้ว
นะคะน้ำแข็ง
เอาดิ ปีชง ปีชง
ชุดอันนี้แหละ
ตรงไหนแก้ปีชง
นี่เขาบอก
แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ปีชวดไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เฉพาะชุดละ 100 บาท
ปีชวด เอาแล้วไปทำไงน้อง
ไปดูตัวอย่างเขามีตัวอย่าง
เอามะเมีย มะเมียกับชวด
เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ว่าเมียเหรอ
ใช่
ใช่มั้ง
ทำไม่เสียงคนเดียวเหรอ
หัดมาเสงคนเดียว แล้วเราก็มาเขียนตามตัวอย่าง เขียนชื่อที่อยู่ วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากปีนักษัตริย์ในใบสีแดงเท่านั้น นำชุดไป ไหว้เทพเจ้าแห่งดวงชะตา อธิษฐานขอบารมีคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย
สวดมนต์ทั้งปี
นำชุดไหว้ ปัดตัว13 ครั้งนะ นำชุดไหว้ฝากไว้หน้าองค์ไท่ส้วยเอี้ย ไม่ต้องเผา ดูคุณยุพินก่อนปืน
วันที่ 29 เดือน
เขียนอายุเกิดวันที่ปี 2509 เวลาไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ปี 9
เอาหน้าต่อไป
ไม่มีอะไรแล้ว
แค่นี้เหรอ
ไม่มี
ลองเปิดไปดิ นี่ไง
ไม่มี
นี่ไง
อ๋อ ชื่อ
กราบขอพร เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท่สวยเอี้ย หลังจากนั้นนำชุดไหว้ไปไหว้เทพเจ้าแห่งดวงชะตาไท่สวยเอี้ย
อ่ะ มาเขียนให้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อเขียนเดี๋ยวพ่อเขียนนี่
อ่ะ
ตรงไหนล่ะเทพเจ้าไท่สวยเอี้ย
เวลา
เทพเจ้าไท่สวยเอี้ยอยู่ตรงไหน
ไทยสวยเอี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
อ่ะแล้วพ่อไม่เขียนล่ะ
เดี๋ยวเอาเสร็จไปคนเดียวพ่อจะถ่ายก่อน อ้าว
ไป
เอาเหรอ
เออ
อ๋องั้นเดี๋ยวพ่อเขียน
เขียนก่อน
ก็บอกจะให้เขียนให้ก็ไม่เอาฮะไปเขียนให้
ฮัท ไม่ได้ต้องเขียนเอง ฮัทถ่ายพ่อ
ไปเขียนให้พ่อ
ไม่ถ่ายพ่อ
จะเขียน
เออ
ให้ครบ8 นาที
อีกแป๊บเดียวแล้ว เนี่ยคุณพ่อ
ต้องถามว่ากี่รอบแล้วคะ
อ้าวแล้วของพ่อไม่เห็นมีสีแดงเลยวะ
นี่ ด้านหลัง นี่ไง
คุณพ่อเขาจะเขียนแก้ชงนะครับ แก้ปีชงนะครับนอประมวลเสนน้อย
จริงป่ะ64 ครั้งน่ะ
8แล้ว
อายุเท่าไหร่
งวดนี้นะครับ
64
2 ตัว
ใช่
64
ตรง 2 ตัวตรง
ก็นี่ไงก็เขียนไว้นี่2503 64มันก็ต้อง64ดิ
ไหนอ่ะ
มันยังไม่ครบเลย
นั่นไง
เออ
ก็รู้แล้วแต่เขาให้เขียนอย่างนี้ไง
อ๋อต้องมกรา 58 อ่ะแล้วพี่ก็
เขียน 64
เออ
เกิดปีชั่วแล้วเธอให้พี่หน่อย
โอเคเรียบร้อย
ใครมีชื่อ
ปิดได้